เคสนี้เป็นเครื่อง สองเจ็ดหก ฮะ น้ำรั่วแล้วก็น้ำมันเครื่องรั่ว เจ้าน้ำรั่วเนี่ยผมเจอแล้วก็เป็นตัวปั๊มน้ำฮะ ส่วนน้ำมันรั่วเนี่ยตำแหน่งนี้ฮะ นี่นี่นี่เห็นกันไหมฮะ เขาจะไหลลงไปหยดใต้ท้องตรงพื้นตรงกลางเลยนะแถวแผ่นเอี๊ยมมันลงไปหมดเลย เนี่ย เห็นไหมฮะเนี่ยไหลลงไปนองเลยแหละ คือไหลเยอะไม่ใช่นองหรอก ไหลเยอะไหลหยดลงบ้านลูกค้าได้ฮะ ก็เบื้องต้นผมตรวจสอบแล้ว อะไรที่อยู่ข้างหน้าชุดฝาหน้าพวกนี้ไม่มีอะไรรั่วนะ แต่จุดที่รั่วคือตัวนี้เลยฮะ นี่ อันนี้เป็นโอลิงเดิมนะ โอลิงที่มันคาอยู่ เพราะผมเอาของใหม่มาใส่ เพื่อจะทดสอบดูว่ามันเป็นตัวนี้จริงๆไหม ผมได้ใส่ของใหม่ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สตาร์ทเพื่อดูตรวจสอบว่ามันรั่วไม่รั่ว แล้วก็ผลปรากฏว่ามันไม่ได้ออก ตอนนี้มันไม่ออกแล้วฮะ เดี๋ยวผมจะละเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีว่ารั่วไม่รั่ว แต่ผมมั่นใจว่าไม่รั่วฮะ งานนี้เสียน้อย เสียแค่นี้เองฮะ โอลิงตัวเดียว กริ๊ง